ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่องเป๊กที่บีจี7นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนนำการตั้งค่าของ Free Fire ปกติเข้า Free Fire Max กันนั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่โคตรง่ายนะครับผม แต่มันยังทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า Free Fire Max นั้นอ่ะไอ GM ให้ทดสอบแล้วก็เพิ่งปิดการทดสอบไปเมื่อไม่นานมานี้เนี่ย ประมาณ2 ทุ่มมั้งไม่ก็ น่าจะ2 ทุ่มนั่นแหละ อันนี้ผมลบ Free Fire ปกติไปผมก็เลยต้องโหลดใหม่นะครับผมเอาละครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนอะไรนะ ไม่พูดมากทำเพลง พูดพร่ำพูดพร่ำพูดพร่ำทำเพลงนะครับผมกดเข้ามาที่ตั้งค่าขวาบน ทุกคนจำคำว่าอัปโหลดไว้นี่ กดที่อัปโหลดใน Free Fire ปกติ อัปโหลดปุ๊บใช่ไหมเวลาเราเข้า Free Fire Max สมมติว่าเป็น Free Fire Max ใช่ไหมเราเข้า Free Fire Max มากดขวาบนเหมือนเดิม แล้วก็กดดาวน์โหลด ทีนี้พวกการตอบสนองสมมติว่าเป็นแบบนี้นี่นี่นี่ กดดาวน์โหลดไป โบะนะก็จะกลับมาเป็น100เหมือนเดิมพวกปุ่มก็เหมือนกันนะ ส่วนพวกกราฟิกอะไร อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ พวกเราต้อง ลองเอาไปปรับกันเองนะครับผมโอเคมาแค่1 นาทีพอถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม bye